สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม mu origin TH แล้วก็เข้าสู่รายการที่จะมาประกาศขาย ไอ ดี เพื่อที่จะหาคนสานต่อ ไอ ดี นะครับผมซึ่งเป็น ไอ ดี แรกนะครับผมที่แนะนำมาให้ผมรีวิวให้นะผมซึ่ง ไอ ดี นี้มีเจ้าของชื่อว่าคุณรุ้งนะครับผมก็เป็น ไอ ดี ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ ยี่สิบสี่ นะผมถามว่าทำไมถึงมาในรูปแบบถ่ายวิดีโอแบบนี้นะผมเพราะว่าแอปอัดวิดีโอของผมมันเจ๊งนะ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ fail มากเลยครับก็ ไอ ดี นี้มีอยู่ สามตัวละครในหนึ่ง ไอ ดี เป็น ไอ ดี ที่ไม่ผูกใดๆทั้งสิ้นนะฮะนะฮะในหนึ่ง ไอ ดี นะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่โฟกัสนะครับผมใน ไอ ดี นี้มีสามตัวละครอีกสองตัวละครเป็นคลาสสองนะครับ อ่า
ให้มนต์ของข้าสะกดวิญญาณของ
อันนี้เป็นตัว magic อันนี้
เผชิญหน้ากับพลังของข้าศัตรูมีแต่จะถูกบดละเอียดเป็นผุยผง
เป็นสายดาบเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวหลักเลยนะครับ เพราะว่าไฮไลท์มันอยู่ที่ตัวหลักนะครับผมอยู่ที่คลาสสิบนะครับผมแล้วก็
น้ำแข็งและเปลวเพลิงคือแขนของข้า
อ่าเลเวลห้าสิบห้านะครับผม
และสายฟ้าคือธาตุของข้า
ต้องขออภัยในเรื่องของวิดีโอในสำหรับคลิปนี้ด้วย อ่ะมาในส่วนตัวหลักนะผมคือไฮไลท์ของเขานะผมก็ ไอ ดี นี้นะฮะไม่ผูกใดทั้งสิ้นนะครับผมเป็น วี ไอ พี เก้า นะครับนี่นะครับ วี ไอ พี เก้า นะครับ อ่าเป็น วี ไอ พี เก้า นะครับผม ไอตัวนี้เป็นตัวละครสายเวทนะครับผมสายเวทเนาะแล้วก็อาวุธของเขาอยู่ที่ ขั้นสิบเอ็ดแล้วนะผมเพราะว่ามาถึงคลาสสิบเลเวลห้าสิบห้าแล้วนะผมมีอาวุธขั้นสิบเอ็ดอยู่สี่ชิ้นนะผมก็จะเป็น คาถานะครับผมเดี๋ยวเราจะไล่ดูอาวุธก่อนเลยนะครับอย่างแรกเลยเนาะไล่ดูอาวุธก่อนรายละเอียดทั้งหมดก็จะเปิดในคลิปนี้เลยนะผมในสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะแล้วก็มาดูที่อาวุธก่อนเลยนะครับผมคาถาขั้นสิบเอ็ดนะครับผมบวกสิบห้ายัดไล่ล่าแปดสิบนะครับผม ปลูกฝังก็ เต็มแล้วครับดูได้ครับอ่าดูได้เนาะกล้องชัดครับ โอเค แน่นอน lucky critical อยู่แล้วนะครับผม มาในส่วนของสร้อยนะฮะ สร้อยก็บวกสิบเอ็ดจัดไล่ล่าเจ็ดสิบนะครับผมโอ้ว้าวสุดยอด ไม่ถนัดนะฮะปลูกฝังก็ ก็มาเยอะแล้วนะ สองพันเจ็ดร้อย กับ สองพันสามร้อย เพิ่มความเสียหายแล้วก็พลังโจมตีดูเอาเลยนะครับปลูกฝังก็มาเยอะแล้วนะผมเกือบจะตันแล้วล่ะครับ นะฮะ ถือว่า โอ้สาย damage เลยนะเนี่ยตัวนี้นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากครับ มาในส่วนของแหวนฮะก็เป็นขั้นสิบเอ็ดแล้วเหมือนกันครับผม จัดไลล่าไปสี่สิบบวกสิบเอ็ดนะฮะ ปลูกฝังยังไม่มีนะครับผม เหมือนกันครับกับวงนี้เหมือนกันเลย แต่ไลล่าตัวนี้จะสามสิบเก้าปลูกฝังไม่มีครับบวกสิบเอ็ดเนาะ ก็ได้เซตบวกสิบเอ็ดแล้วนะครับได้เซตบวกสิบเอ็ดแล้ว ยศฉายาอยู่ที่เก้าสิบเก้านะครับผม มาดูไล่ล่าของชุดดีกว่าอ่าสี่สิบเอ็ดนะครับผมบวกสิบเอ็ดดูปลูกฝังครับปลูกฝังก็ประมาณคร่าวๆเนาะดูอะไรครับ อ่า กางเกง สนับขาก็ ไล่ล่าสี่สิบบวกสิบเอ็ดนะผมปลูกฝังไม่มีนะครับ สนับมือ ไล่ล่าสี่สิบบวกสิบเอ็ดนะครับผมปลูกฝังก็จำนวนหนึ่งนะฮะ ดูนะครับ แน่นอนมันต้องเป็นของ Lucky Critical อยู่แล้วเนาะ โอเค มาในส่วนของรองเท้านะครับผมรองเท้าก็ไล่ล่าสี่สิบเหมือนกันบวกสิบเอ็ดนะฮะ ปลูกฝังก็ไม่มีนะครับ โอเคมาในส่วนของ อ่าหมวกดีกว่าครับผมไล่ล่าสี่สิบบวกสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ ปลูกฝังไม่มีนะครับผม ก็คร่าวๆดูไปแล้วเนาะในเรื่องของพวกอาวุธแล้วก็ชุดนะครับผม ในส่วนของแหวนก็บวกสามนะผมขั้นแปดนะครับ แหวนบวกสามขั้นแปดนะครับผม แล้วก็ ยันขั้นเจ็ดนะครับผม ยันขั้นเจ็ด ถามว่าใกล้ไปขั้นแปดยังก็ตอนนี้มีอยู่ Magic Crystal อยู่สิบเจ็ดล้านนะผมถ้าไปขั้นแปดต้อง ใช้ Magic Crystal สามสิบสองล้านถ้าจำไม่ผิดอ๋อสามสิบหกล้านนะครับผมนี่นะครับ สามสิบหกล้านครับ อ่า ดูแล้วเนาะ มาในส่วนของ มาในส่วนของปีกดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ทุกอย่างเลยเนาะปีกก็ขั้นแปดแล้วนะครับผม ก็เพิ่งได้อัพมานิดหน่อยว่าจะไปขั้นเก้าเนาะแล้วก็มาดูในส่วนขนนกก่อนเลยนะครับขนนกอ่าเพิ่มพิเศษอัตรา lucky critical สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราต้านทาน lucky critical สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ผมจะไล่อ่าให้ดูขนนกทั้งหมดเลยนะครับ อันแรกนะผมจะเป็นโจมกายเนาะขั้นสองครับ ปีกลาวาโจมเวท ขั้นเจ็ดครับ ปีกคริสตัลขั้นสามนะผมโจมกาย ปีกไม้โบราณขั้นเจ็ดนะผมโจมเวทขั้นเจ็ดสองชิ้นแล้วเนาะโจมเวท ปีกสายฟ้าขั้นหกนะผมโอ้โหโจมกายมาขั้นหกเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ ปีกวายุขั้นเจ็ดนะครับผม ก็เป็นโจมเวทนะครับ หมดแล้ว อ๋อสรุปคือขั้นเจ็ดสามชิ้นนะครับผม ขั้นเจ็ดสามชิ้นก็เหลืออีกหนึ่งชิ้นก็จะเปิด อ่าก็จะเปิดเป็น อ่าบรรลุขั้นเจ็ดนะครับผมซึ่ง lucky critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้ว้าว ไอ ดี นี้ถือว่า เป็น ไอ ดี ที่สวยนะครับผมก็มาในส่วนของเติมวิญญาณปีกก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนี่นะครับ มาในส่วนของเติมจิตปีกก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นะครับ โอเค ในส่วนของปีกจบไปแล้วเนาะตอนอยู่ที่พลังหนึ่งล้านสามแสนโดยปริยายนะครับผมคือไม่บัฟอะไรครับ พลังดิบๆครับ นะฮะอยู่ที่ล้านสามนะครับ นี่ล้านสามสอง หมื่นนะฮะอันดับอยู่ที่ยี่สิบนะครับผม นะฮะอันดับอยู่ที่ยี่สิบนะครับ นี่เลย นะฮะบูชา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมในตัวนี้นะฮะ มาดู damage ของเขากันเลยครับ วุ๊บ อ่าดูเลยนะครับ damage ของเขาอยู่ที่สอง โจมตีเวทอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผมเริ่มต้นที่ สองแสนสองหมื่น จนถึง สองแสนแปดหมื่นสองพัน นะครับผมอ่าดูเลยเนาะตรงนี้เนาะ ไม่ buff นะครับไม่ buff ธนูนะครับ อ่าดูเลยนะครับไม่ buff ธนู อ่า นะครับ แม่นยำ สามหมื่นสี่พัน นะครับผมหลบหลีก สองหมื่นเก้าพัน นะผมป้องกัน เจ็ดหมื่นสามพัน ป้องกันเวท เจ็ดหมื่นสามพัน ป้องกันกาย หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมอ่าโจม โจมตีกายภาพอยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับผมว้าว ดูเลยนะครับ สุดยอด ผลไม้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าดูแล้วเนาะ โอเค มาในส่วนของความสามารถในคลาสสิกนะครับผมคือ up skill เดินสายแบบนี้นะครับผมคือ ผมว่าเขาน่าจะขึ้นมาคลาสสิกนะครับผมเพิ่งขึ้นมานะผมตัวนี้ยังไม่ได้เดินสายอะไรเลยถ้าคุณผู้ชมที่จะสานต่อก็เอาไปเดินสายเองแล้วกันนะผมก็ถือว่าดีกันเลยทีเดียวนะให้เราเดินสายเองด้วยนะผม ก็เดินสายไม่ยากครับส่วนของ หนังสือเมอร์ลินก็มาถึงขั้นห้าแล้วนะครับผมขั้นห้าก็จะไปขั้นหกแล้วนะครับ อ่าดูเลยเนาะออฟต่างๆครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับคือเอ่อฟังก์ชันที่เข้ามาใหม่ใน patch หนึ่งจุดเจ็ด นี้นะฮะ ก็ ขั้นสองหมดแล้วครับอ่าดูเลยนะ ผลลัพธ์ก็เปิดหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ขั้นสองครับ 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 เขาจะเปิดผลลัพธ์หมดแล้วนะครับผม ดูเลยครับ ผลลัพธ์ สิบเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์บวกสิบนะครับ อ่า โอเค มาในส่วนของหินเรืองแสงนะครับผมหินเรืองแสงเขาก็ จัดมาเต็มเหมือนกันครับคือเลเวลสามกับเลเวลสี่เป็นส่วนใหญ่นะฮะ ดูครับ ดูออฟข้างๆนี่เลยครับ นะฮะ โอเค ดูเลยเนาะ มาในส่วนของพูดดีกว่าครับ พวกเขาใส่อยู่เป็น ตัวนี้นะครับผม Thunder นะครับผม Thunderbird คือพูดในตำนานเขามีมีสองออฟคือออฟแม่นยำแล้วก็ออฟของค่าป้องกันนะฮะ ก็ดูรวมพูดเลยครับ เจ๋งมาก นี่ดูรวมพูดเลยครับ รวมพูดก็จะเปิดสาม สาม สามแถวนะฮะ มีพลังโจมตี เอช พี สูงสุด แล้วก็ตาเดสนะครับผมอัตราเดส critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหาย หกร้อย พลังโจมตี หกร้อย อัตราเดสบวกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี แปดร้อย ความเสียหายเพิ่มเติม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ว้าว สุดยอด เพิ่มพิเศษก็มาเลเวล เจ็ดสิบ นะครับผม ก็เปิด เพิ่มความเสียหายประมาณนี้ สองพัน เอช พี สี่พันสี่ร้อย นะครับผม โอเค มาในส่วนหัวใจธาตุดีกว่านะฮะ หัวใจธาตุก็ดูออฟข้างล่างนี่เอาเลยนะครับ ว่าเขาเดินสายอะไรบ้างนะครับผมในสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมคือ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดินสายเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรอะเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยดูเลยครับ สองอย่างเนี่ย ออฟข้างล่างนี้ดูเลยครับ โอเคดูแล้วเนาะ ความสำเร็จก็ใกล้ไปผู้พิชิตแล้วนะครับผมมาในส่วนของอักษรยันต์ดีกว่านะฮะ อักษรยันต์ก็เปิดมา ชิ้นที่สี่แล้วนะครับผม ชิ้นที่สี่แล้วก็เพิ่มพิเศษก็บวกหกแล้ว บวก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ โอกาสคีย์ยอดเยี่ยม หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านทาน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ถือว่ามาไกลแล้วนะครับ ในส่วนของยศนะครับผม ในเหรียญตาก็มาชิ้นที่สี่แล้วเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ ว้าว เป็นเหรียญตาปราบปรามครับ ดูเพิ่มพิเศษก็เหมือนกันกับอักษรยันต์นะครับผม อัตราเดสบวก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็อัตราต้านทาน เดส critical สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่นะครับ ก็มาประมาณนี้แล้วเนาะ ชื่อเสียงนะครับ ในตัวละคร ดองคลาสสองเนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้าเข้าไปดูแบบคร่าวๆนะครับผม เพราะว่ามัน ก็เป็นตัวที่เหมือนเขาจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะฮะ ในตัวนักดาบก็เล่นอยู่แต่ตัวเมจิกก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ ผมว่าตัวหลักเนี่ยมันคือไฮไลท์สำหรับ ไอ ดี นี้เลยนะครับผมก็ไล่ดูแบบช้าๆก็ได้ถ้าดูไม่ทันนะครับผม เหลืออะไรที่ต้องดูนะครับ จะไปดูในส่วนของอัลบั้มรูปกันเลยนะครับ อัลบั้มรูปก็เปิดมาห้าแผนที่แล้วนะผมเปิดที่สำเร็จแล้วก็ในส่วนอัลบั้มอื่นก็น่าจะเปิดมาเยอะแล้วก็ดูเลยนะครับ หก เจ็ดอ่าดูเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวนะ น่านี่นะครับ ก็มาในส่วนของ เทพปกป้องนะผมเทพปกป้องก็มาขั้นสามแล้วนะครับผม ก็จะไปเลื่อนขั้นสี่แล้วเนาะมาประมาณเก้าดาวแล้วผมอีกดาวเดียวก็ไปขั้นสี่แล้วนะครับผม ก็ออฟพิเศษก็อยู่ตรงนี้ครับผมรายละเอียดของคุณสมบัตินะก็ดูเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคใกล้ขั้นสี่แล้วนี่เทพปกป้องนะฮะ นี่นะครับคุณสมบัติเพิ่มเติมสะสมก็ดูเลยนะครับ มาในส่วนของวิญญาณดาวนะครับผมก็ดูเลยนะครับประมาณนี้นะฮะ อ่า ดูแล้วเนาะ skill อัพเต็มหมดแล้ว กระเป๋า ประมาณนี้เนาะ ของในคลังนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะลอง skill ให้ดูนะครับผม auto นี่นะฮะ ก็ ไอ ดี นี้อยู่ที่ราคา แปดพัน บาทนะผมราวๆ แปดพัน บาทก็ถ้าสนใจใน ไอ ดี นี้นะครับผมเป็น ไอ ดี ที่ไม่ผูกใดๆทั้งสิ้นนะผมเป็น ไอ ดี สะอาดนะผมก็ติดต่อมาข้างล่างคลิปเลยนะผมจะติดต่อกับผมหรือว่าเจ้าของ ตัว ไอ ดี เลยก็ได้นะครับผมข้างล่างคลิปนี้ผมก็จะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมอยู่ที่ แปดพัน บาทราวๆ แปดพัน บาทนะครับผมก็ วี พี เก้า นะครับผมเป็นสายเวทก็มาคลาสสิบอ่าวิวห้าสิบห้าแล้วนะผม ก็ได้ทำอาวุธขั้นสิบเอ็ดแล้วสี่ชิ้นนะ โอเคนะครับก็ไล่ดูรายละเอียดตัวละครแบบช้าๆก็ได้นะผมถ้าดูไม่ทันนะผมในรายละเอียดตัวละครตัวนี้นะฮะ ก็ราคาอยู่ที่ราวๆ แปดพัน บาทอ่าแล้วก็เป็น ไอ ดี ที่สะอาดอ่ะปลอดภัยนะครับผมเป็น ไอ ดี ไม่ผูกใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูในตัวคลาสสองกันเลยนะครับผมในคลาสสองนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะคลาสสอง ก็อยู่ที่ยศฉายาอยู่ที่ห้ากับสี่นะฮะ ถามว่าตัวละครในคลาสสองตัวประมาณนี้ถามว่า มันอยู่รอดได้ไหมก็ถามว่าได้ดีไหมผมว่ามันน่าจะได้อยู่นะเป็นบางครั้งบางคราวเนาะ นี่นะครับ damage ก็ดูเอาเลยนะครับประมาณนี้นะฮะยศฉายาห้ากับสี่นะผมคลาสสองถือวุฒิห้าแล้วนะผมปีกขั้นสี่นะฮะ ในพูดก็เป็น eagle นะครับผม อ่าในส่วนของพูดก็เป็น Eagle นะฮะ อัตรา critical ยอดเยี่ยมแล้วก็มองข้ามป้องกันนะผม โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวการขายตัวละครหนึ่ง ไอ ดี ที่สะอาดแล้วก็น่าสนใจอีกหนึ่ง ไอ ดี นะผมก็ถ้าต้องการที่จะซื้อ ไอ ดี นี้ก็ติดต่อมาข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะเป็นกลางให้ก็ได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปครับ